สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
ผู้อำนวยการกองคดีสองสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนายปิยะศรีวิกะพร้อมด้วยพันตำรวจโทสิริพงศ์ศรีตุลาผู้อำนวยการกองปราบปรามทุจริตในภาครัฐสองสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือปปทและเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบนำหมายศาลเข้าตรวจค้นบ้านพักของรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาคนหนึ่งในพื้นที่หมู่สองตำบลสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาซึ่งเป็นหนึ่งในสี่จุดที่เจ้าหน้าที่เข้าทำการตรวจค้นครั้งนี้อีกสามจุดที่เข้าทำการตรวจค้นประกอบด้วยบ้านพักในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลสุรนารีอำเภอเมืองนครราชสีมาบ้านพักในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลหนองกระทุ่มอำเภอเมืองนครราชสีมาและบ้านพักในพื้นที่บริเวณถนนเซนต์แมรี่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครราชสีมาจากการตรวจสอบโครงการจัดอบรมควบคุมป้องกันโรคของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาพบว่าในช่วงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้มีโครงการจัดอบรมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขตำบลและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอ สามสิบสอง อำเภอของจังหวัดนครราชสีมา แต่ไม่มีการจัดอบรมจริงเป็นลักษณะของการจัดอบรมสัมมนาทิพย์มีแต่เอกสารโครงการที่เขียนระบุการจัดอบรมเพื่อเบิกเงินงบประมาณค่าสถานที่อบรมและค่าอาหารโดยมีรายชื่อชาวบ้านในแต่ละพื้นที่เข้าร่วมอบรมแต่ผู้มีรายชื่อเข้าร่วมโครงการส่วนใหญ่ยืนยันว่าไม่ได้เป็นผู้ลงรายมือชื่อในเอกสารและไม่ได้เข้าร่วมโครงการซึ่งในบางพื้นที่พบมีรายชื่อผู้เสียชีวิตอยู่ในผู้ร่วมอบรมด้วยและสถานที่ใช้จัดอบรมส่วนใหญ่ระบุว่าเป็นสถานที่ราชการแต่หน่วยงานเจ้าของสถานที่ยืนยันว่าไม่ได้มีการจัดโครงการและไม่พบว่ามีหนังสือขอใช้สถานที่ในการอบรมแต่อย่างใดซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ตรวจค้นหาหลักฐานเส้นทางการเงินเพื่อดำเนินการอายัดทรัพย์สินในเบื้องต้น ล่าสุดสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินออกเอกสารข่าวประชาสัมพันธ์ถึงการตรวจค้นขยายผลยึดทรัพย์สินคดีทุจริตของอดีตเจ้าหน้าที่ระดับสูงสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา โดยรองเลขาธิการปปงรักษาราชการแทนเลขาธิการปปงนายเทพสุบวรโชติดาราบอกว่าสืบเนื่องจากคณะกรรมการธุรกรรมในการประชุมครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีมติให้ยึดและอายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดไว้ชั่วคราวจำนวนหกรายการรถแทรกเตอร์และเงินในบัญชีเงินฝากธนาคารรวมมูลค่าประมาณ ห้าแสน บาทพร้อมดอกผลมีกำหนดไม่เกิน เก้าสิบ วันตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายคดีนายสามารถกับพวกซึ่งเป็นกรณีที่มีพฤติการกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการตามประมวลกฎหมายอาญาหรือความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่หรือทุจริตต่อหน้าที่ตามกฎหมายอื่นอันเข้าลักษณะเป็นความผิดมูลฐานตามมาตราสามวงเล็บห้าแห่งพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง การดำเนินการในครั้งนี้เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาได้มีการบูรณาการร่วมกันระหว่างสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติและกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบนำหมายศาลเข้าตรวจค้นบ้านพักของนายสันติรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาและตรวจค้นสถานที่ต่างๆที่เกี่ยวข้องรวมสี่จุดประกอบด้วยบ้านพักของเจ้าหน้าที่ระดับสูงสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาและบ้านพักของอดีตเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอจากการตรวจค้นพบทรัพย์สินที่เชื่อว่าเป็นทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดมูลฐานดังกล่าวเพิ่มเติมจำนวน ยี่สิบสี่ รายการประกอบด้วยรถยนต์และเงินสดรวมมูลค่าประมาณ หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบ บาททองรูปพรรณเครื่องประดับและพระเครื่องอยู่ระหว่างการประเมินราคาทรัพย์สิน ทั้งนี้เนื่องจากเป็นกรณีจำเป็นเร่งด่วนเลขาธิการปปงจึงได้มีคำสั่งให้ยึดทรัพย์สินดังกล่าวพร้อมดอกผลไว้ชั่วคราวมีกำหนดไม่เกิน เก้าสิบ วันตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามมาตรา สี่สิบแปด วรรคสอง แห่งพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน สำนักงานปปงยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบอีกหลายคดีมุ่งเน้นการสืบสวนขยายผลนำไปสู่การยึดและอายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดอันเป็นการตัดวงจรอาชญากรรมเกี่ยวกับการกระทำความผิดมูลฐานและตัดเส้นทางการเงินของผู้กระทำความผิด